กินเม็ดแรกแข็งตั้งชูชัน ต้องตัวนี้เลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาน้องชายไม่สู้ อารมณ์ไม่มา ความรู้สึกไม่มี ปลุกปั้นเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น อ่อนซ้อม ต้องรีบแก้นะคะ วันนี้หนูฮีจินมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำขายดีมากๆ ขายแล้วเป็นแสนๆกอง ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อเพียบ บอกต่อกันนับไม่ถ้วน ต้องตัวนี้เลยค่ะ Heaven Plus ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมท่านชาย สูตรลับมัดใจภรรยา กินเม็ดเดียว รู้เรื่อง แฟนหนูก็ใช้ เอาโคตรมันเลยพี่ๆ แข็งทน แข็งนาน แข็งโป๊ก เสร็จแล้วก็ยังแข็งตัวอยู่ ต่อรอบได้ทันที กินแล้วแฟนถูกใจคือเลิศมาก กิ๊กรักเมียหลงหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียว พี่ๆเคยกินตัวไหนกันมาแล้วไม่เห็นผล ต้องตัวนี้เลยค่ะ Heaven Plus ปลอดภัยจากสมุนไพรธรรมชาติ ไม่มีสารอันตรายหนูจริงรับประกันเลยเอาไม่ปวดหัว ตาไม่ฝ้า ใจไม่สั่น จากหนอนน้อยๆกลายเป็นอนาคอนด้าเลย ตอนนี้คือน้องแอดมินตอบกันแทบไม่ทันเลยแชทแตกมาก แต่วันนี้หนูบุกมาโกดัง เลยมีอะไรดีๆมาบอกต่อพี่ๆกันค่ะ โปรโมชั่นพิเศษจาก Heaven Plus หนึ่งแถมหนึ่งเหลือเพียง ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท สองแถมสองเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่แถมสี่เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แปดแถมแปดเหลือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ สิบแถมสิบเหลือเพียง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะ ไม่ต้องโอน ไม่ต้องรีบของถึงหน้าบ้าน พี่ๆค่อยจ่าย Heaven Plus เคล็ดลับฉบับยอดชายเท่านั้น อย่าลืม หนึ่งเม็ดก่อนภารกิจ ทั้งแข็ง อึดทน หลายใจไม่ชอบ แต่หลายรอบต้อง Heaven Plus นะคะ สนใจสั่งซื้อทักข้อความมาได้เลยค่ะ